อันนี้คือ มันคันมือ อันนี้คือไฟแช็กฮะ ไฟแช็กที่ผมซื้อในร้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ ไม่รู้ซื้อที่ไหนจำไม่ได้ แต่ว่ามันเปลี่ยนสีได้ฮะ มัน เราก็เห็นว่ามันเป็นของวง เอ ซี ดี ซี หมายถึงสกรีนนะนะ ไม่ใช่ว่าเป็นของวงนั้นจริงๆหรอก เออ ผมก็เลยซื้อมา เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีได้ฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ติดปะวะ สัตว์ แป๊กไว้ เดี๋ยวนะฮะ มันกำลังทดลอง อยู่ในช่วงทดลอง ไม่ต้อง ต้องหมุนเครื่องด้วยวะ เห็นไหมฮะ ถ้าท่านสังเกตดีๆ มันจะกลายเป็นจากสีฟ้าเป็นสีเขียว แค่นี้ ถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที ไม่รู้จะติดหรือเปล่า อ่ะ อีกทีก็ได้ เห็นไหม ผมไม่ได้โกหก มันเปลี่ยนสีได้จริง ขอบคุณที่ดูอะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรแปลกหรอก ผมไม่มีอะไรถ่ายเท่านั้นแหละ